สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ วันนี้ลุงสอนนี่จะมาเล่าเรื่อง พระสิวลี ผู้ได้รับการยกย่อง ว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ ทรงยกย่องนะว่าพระสิวลีนี้เป็นเอตทัคคะนะคำว่าเอตทัคคะเนี่ยแปลว่าผู้ยอดเยี่ยมในด้านนั้นๆนะครับนะพระสิวลีเนี่ยก็เป็นเอตทัคคะ ในด้าน เจริญไปด้วยโชคลาภนะครับนะ ใครอยากจะมีโชคมีลาภอยู่ดีมีกินอุดมสมบูรณ์พูนสุขแล้วก็เนี่ยควรจะบูชาพระสิวลีพระสิวลีหน้าตาเป็นยังไงล่ะนะครับนะ ก็ตามวัดตามวานี่หลายวัดเขาก็ทำไว้กันนะครับนะพระสิวลีนี่ มักจะทำเป็นรูปพระสงฆ์ เป็นรูปเดิน ถือไม้เท้า นะครับนะมือขวาเนี่ยถือไม้เท้า ทีนี้ก็ สะพายบาตร บางทีก็แบกกลดบางทีก็สะพายกลดมีย่ามเครื่องธุดงค์พร้อมสับนั่นแหละนะครับนะ ทีนี้ก็นั่นแหละพระสิวลียิ่งสมัยก่อนเนี่ยหมายถึงกับบัญญัติกันเลยนะว่า ไม้เท้าของพระสิวลีนี่นะจะต้องมี9ขดว่างั้นเนาะถึงจะดี ก็แล้วแต่นะครับนะ พระสิวลีที่ดังๆนะครับนะก็เช่น ที่มีการสร้างกันนะครับนะเช่นพระสิวลีของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง นนทบุรีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะหลวงพ่อพระสิวลีเนื้อดินเนื้อผงของหลวงพ่อกวย ชัยนาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนี่แหละนะพระสิวลีดังๆก็ต้องสองสำนักนี้นะครับนะมีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังกับหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามชัยนาทนะเป็นเนื้อผงเนื้อดินนะก็ไปหาบูชากันเอานะครับนะพี่น้องนะ <laughs> อ่ะทีนี้ ทำไมพระสิวลีนี่ จึงได้รับการยกย่องเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะเรามาพูดถึงว่าในอดีตชาติกันก่อนนะครับนะพระสิวลีเนี่ย เคยเป็นทหารเป็นเจ้าเมืองนะไม่ใช่เป็นทหารเป็นเจ้าเมืองและยกทัพ นะไปล้อม เมืองของอีกเมืองหนึ่งไว้หวังจะเอาเมืองเขานะครับนะแล้วใช้กลยุทธ์ทางการทหารคือไม่รบแต่ล้อมให้เขาอด นะไม่รบเลยนะครับนะไปล้อมอยู่ถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันนะในเมืองนั้นก็เป็นอดอยากทุพพิกภัยนะก็เกิดการฆ่าฟันกันเองแย่งชิงกันเองจนกระทั่งนะอ่อนกำลังลงเต็มที่นั่นแหละนะครับนะพระสิวลีในชาตินั้นจึงได้ยกทัพเข้าไปในเมืองแล้วก็ ครั้งนั้นน่ะวางแผนร่วมกับพระมารดานะครับนะ ก็ทำการสำเร็จยึดเมืองเขาได้นะทีนี้เมื่อกลับมานะเป็นราชบุตร ราชตระกูลในสากยะวงศ์ไม่ใช่สากยะโกริยะวงศ์นะก็คือตระกูลของพระพุทธมารดาเนี่ยนะครับนะ ของพระพุทธเจ้าเรานี่แหละนะครับก็ พระมารดาแต่เดิมเนี่ยก็มาเกิดเป็นนางสุปวาสานะครับนะนางสุปวาสาเนาะก็ท้องขึ้นนะแต่งงานแล้วก็ท้องนะทีนี้ท้องท้องไม่รู้ว่าท้องยังท่าไหนนะครับนะท้องอยู่ถึง7ปี7เดือนกับอีก7วันนู่นนะครับนะ ก็ เป็นที่ประหลาดมหัศจรรย์นะครับนะ บางคนก็บอกว่าท้อง7ปี7เดือน7วันนะบางคนก็บอกว่า7ปีก็อีก7วันนะครับเนาะ ทีนี้ก็แล้วแต่นะครับนะตามตำราก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่ทีนี้ธรรมชาติของคนเราก็ท้องก็ไม่น่าจะเกิน9เดือน10เดือนเนาะอันนี้ท้องถึง7ปีกว่ามันยังไงกันก็เพราะว่ากรรมที่เคยได้ทำเอาไว้นั่นแหละพี่น้องนะครับนะกรรมที่เคยได้ทำเอาไว้ไปล้อมเมืองเขาสินะครับนะแต่ว่า ด้วย บุญนะครับนะเมื่อติดตอนที่จะมีพระประสูติการนั่นนะครับนะจะคลอดนั่นแหละเนาะ ก็ พระมารดานะก็คือนางสุปวาสาเนี่ยได้ให้พระราชสวามีนี่นะครับนะไปขอพรต่อพระพุทธเจ้านะพุทธเจ้าก็ประทานพรมาว่า ขอให้ นางนั้นคลอดง่าย นะครับนะนางนั้นคลอดง่ายประดุจว่าเทน้ำออกจากหม้อแล้วก็ขอให้เป็นแม่เป็นลูกที่มีความสุขปราศจากโรคาพยาธินะว่าอย่างนั้นอวยพรมาอย่างนั้นนะครับนะพระบิดาของ พระสิวลีนี่ก็เสด็จกลับมาก็มาเล่าให้เมียฟังบอกให้เมียฟังนะครับนะพอได้รับพรจากพระพุทธเจ้าดังนั้นก็คลอดเลยคลอดง่ายเหมือนเทน้ำออกจากหม้อคือไม่ต้องเบ่งว่างั้นเนาะเหมือนผลไม้สุกเต็มที่มันก็ร่วงจากขั้วอย่างนั้นแหละนะครับนะแล้วพอเกิดมาแล้วก็มีพระสรีระสวยงามนะมีรัศมีเปล่งปลั่งสวยงามแล้วก็ตั้งแต่เกิดมานี่ลาภ อันเป็นสักการะทั้งหลายเนี่ยก็มาสู่พระมารดาของพระสิวลีไม่มีขาดไม่มีตกเลยนะครับนะเป็นที่น่าแปลกใจนะครับนะก็จึงได้ชื่อว่าสิวลีกุมารนะครับนะทีนี้ พอนางมีร่างกายแข็งแรงดีแล้วเนี่ยนะครับนะก็มีจะประสงค์จะถวายทาน นะติดต่อกันเป็นเวลา7วันนะเป็นการถวายมหาทานทีเดียวเชียวนะสิวลีกุมารซึ่งมีอายุได้แค่7วันเนี่ยกลับมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกับเด็ก7ปีนะพี่น้องนะทีนี้ก็ได้ช่วยพระบิดาพระมารดานี่นะครับนะนี่จัดแจง ข้าวของต่างๆนะครับนะ ซึ่งที่จะถวายพระนี่นะนิมนต์พระพุทธเจ้ามารับว่างั้นเถอะเนาะพร้อมด้วยภิกษุบริวารนะมากันเยอะแยะมากมายทีนี้ครั้งนั้นเนี่ย พระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้ที่เจริญทางด้านสติปัญญาหาใครเทียบไม่ได้ละพระสารีบุตรนี่นะครับนะก็เกิดความรู้สึกพอใจพระราชกุมารน้อยเนี่ยที่มีอายุแค่7วันนี่นะครับนะในวันสุดท้ายเนี่ยในวันที่7เนี่ย พระสารีบุตร ก็ชักชวน พระสิวลีกุมารว่า บวชไหมหนูว่างั้นเนาะ พระสิวลีก็ สิวลีกุมารก็บอกว่า บวช บวชจ้าบวชว่างั้นนะ อายุได้แค่14 วันเองเนาะตอนนั้นนะเนาะ14 วันเพราะว่า ทำบุญเกิดมา7วันแล้วก็ทำบุญอีก7วันก็รวมแล้วก็อายุแค่14วันเท่านั้นนะครับนะแต่ว่ามีสุขภาพร่างกายมันเด็ก7ขวบอย่างว่าแหละนะครับนะ นี่ก็เลย พระ สารีบุตรก็อบรมสั่งสอนนะสอนกรรมฐานให้นะครับนะเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังสาว่าไปนะครับเนาะ ทันตานะคาโลมาเกสานะสอนให้ถอยเข้าถอยออกนะลุดหน้าถอยหลังลุดหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นนะครับนะเป็นการเจริญกรรมฐานนะครับเนาะ สอนได้สอนแป๊บเดียวก็ได้เลยสิวลีกุมารก็ได้สดับพระกรรมฐานแล้วก็นำไปพิจารณานะทุกวันนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะเวลาพระไปบวชเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเกสาเกสาก็ผมนะพิจารณาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังเนาะพิจารณาข้าวว่างั้นนะ พระอุปชากับพระอุปชาโยเยนี่นะครับนะ อุปชาโยเมกับอุปชาโยเยอยู่งั้นเองนะ เมื่อพระสิวลีได้สดับพระกรรมฐานแล้วก็นำไปพิจารณานะครับนะเมื่อกำลังจะจลดมีดโกนเนี่ยเพื่อที่จะโกนผมนะครั้งแรกนั่นนะครับนะท่านก็ได้เป็นพระโสดาบันเลยนั่น โกนผมทีแรกเลยนะมีดโกนลงใบมีดลงทีเดียวเลยจึ๊กนะขณะพิจารณากรรมฐานอยู่นั่นนะเกสาโลมานั่นนะครับนะ นาขาทันตาตะโจ พอโกนมีดโกนพับจะได้เป็นพระโสดาบันซึ่งเป็น พระอริยะบุคคลชั้นต้นที่สุดนะของในพุทธศาสนาเรานะครับนะพอโกนครั้งที่สองนี่เป็นพระสกทาคามีนะ พอลงมีดครั้งที่สามเนี่ยเป็นพระอนาคามีนะโกนเสร็จปุ๊บ นะโกนเสร็จ เกลี้ยงเกลาทั้งหัวแล้วเป็นพระอรหันต์ทั้งที่มีอายุเพียง14วันเท่านั้นเองพี่น้องนะครับนะโอ้นี่เนาะคนบุญเขาสั่งสมมานะใครจะไปเทียบเขาก็ไม่ได้ละนะครับนะบุญใครกับบุญมันในครั้งนั้นก็นะครับนะ ในครั้งใดที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับนะจะเสด็จไปทางไหนนี่ถ้าเป็นที่ทางกันดารเนี่ยพระองค์ก็จะตรัส ให้ไปเชิญเอาพระสิวลีเนี่ยไปด้วย ในทางกันดารยากแค้นแค้นแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าพระสิวลีไปด้วยแล้วก็เป็นอันว่าไม่ต้องกลัวอดนะครับนะ <laughs> ไม่มีคนใส่บาตรนะพวก ภูตผีปีศาจเทวดานางฟ้านะผีเหยี่ยวผีเรือนผีป่าผีทุ่งผีท่าก็ออกมาใส่บาตรกันเขาว่าอย่างนั้นนะครับนะเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะจริงบ้างละมังนะครับนะพวกหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นพวกนี้นะครับนะก็เล่าตรงกันหมดว่านะเวลาไม่มีคนใส่บาตรเนี่ยพวกนะ เทวดาพวกนี้ก็จะมาใส่บาตรให้นะมองไม่เห็นหรอกแต่กินแล้วอิ่มว่างั้นเขาว่างั้นนะครับนะเคยฟังมาหลายครั้งแล้วนะ ทีนี้นะเมื่อ เป็นที่ ชัดเจนว่าพระสิวลีนี่นะครับนะเป็นผู้มี โชคลาภสักการะนะไปทางไหนก็ไม่อดไม่อยากนะพระพุทธเจ้าก็เลยแต่งตั้งขึ้นนะเป็นเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านการผู้มีลาภมากเนี่ยเหมือนที่กล่าวไว้ตอนแรกเลยนะครับนะ จึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่าท่านเนี่ยเป็นพระภิกษุนะเป็นพระอรหันต์แห่งความโชคลาภเป็น ความสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะไม่เคยขาดไปเลยละนะ และทีนี้ความศรัทธานี่ก็ยังปรากฏเด่นชัดมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับนะใครที่อยากจะมีโชคมีลาภใครที่อยากจะมีกินอุดมสมบูรณ์พูนสุขแล้วนะก็มักจะบูชาพระสิวลีนะครับนะเพื่อ ให้ตัวเองนั้นมีโชคมีลาภเหมือนกับพระสิวลีอย่างนั้นนะเนาะทีนี้ก็พี่น้องก็ไปหาบูชากันเอาเองนะครับนะ ทีนี้ เขาบอกว่าแหมการไม่ใช่ว่าไปบูชาพระสิวลีแล้วมันจะ ได้สำเร็จเสร็จเห็นผลทันตาเขาบอกว่าคนจะได้ลาภได้ทานเนี่ยต้องทำมาก่อนเขาว่างั้นนะครับเนาะอย่างลุงสอนนี่นะซื้อหวยก็ไม่เคยถูกหูมีเมียเมียก็มีชู้เลี้ยงหมูหมูก็ตายหมดคอกนะต้องร้องเพลงไว้พจน์อย่างนั้นนะมั้งนะครับนะ <laughs> ไม่ค่อยจะถูกแต่เขาหรอกนะครับนะร้อยวันพันปีจะถูกหวยรัฐบาลสักครั้งนึงนะครับนะ นั่นแหละนะ นี่ก็เขาบอกว่าถ้าใครทำบุญมาแต่ชาติที่แล้วมากนี่นะครับนะชาตินี้ก็จะร่ำจะรวยนะใครเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเนี่ยเกิดมาชาตินี้ก็หน้าตาหล่อเหลาละเป็นผู้หญิงก็สวยนะใครหน้าบูดหน้าบึ้งอารมณ์เสียง่ายเกิดมาก็หน้าอย่างกับอีโต้ขว้างเหี้ยอย่างนั้นนะครับนะ หาความหล่อความสวยไม่ได้เลยแต่เนี่ยมันก็เป็นผลเป็นกรรมสืบทอดกันมานะใครทำบำรุงภิกษุถวายยา ก็ร่างกายก็จะแข็งแรงนะใครที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ชอบทำลายร่างกายสัตว์ให้ได้รับทุกขเวทนาก็มักจะเกิดมามีโรคมีภัยก็ว่าอย่างนั้นนะเท็จจริงอย่างไรก็เราก็อ้างตามพระบาลีเนาะอันนี้เนาะอ่ะดังนั้นนะครับนะใครที่จะบูชาพระสิวลีนี่ก็ตัวเองก็ต้องบริจาคทานอยู่ให้สม่ำเสมอด้วยนะครับนะบุญอานิสงส์ที่ได้บูชาพระสิวลีแล้วก็บุญที่บริจาคทานนั้นนะก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้มีโชคมีลาภนะเป็นการเปิดบุญเขาว่างั้นการบริจาคเนี่ยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ด้วยนะอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้ผีปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นการเปิดบุญเป็นการเชื่อมบุญกับคนที่ตายไปแล้ว จะทำให้ท่านนี่นะได้รับบุญแล้วท่านก็จะโมทนาพอโมทนาแล้วก็อวยพรว่า นะพี่น้องคงเคยเนาะอย่างตอนเด็กๆนี่ลุงสอนนี่เคยไปตักน้ำนะแล้วไปโยกบ่อโยกเขาเรียกบ่อโยกอะเนาะโยกโจกโจกโจกที่มีคนแก่ไปโยกคนนึงนะแกโยกไม่ค่อยจะไหวนะน้ำมันแห้งมั่งโยกไม่ค่อยขึ้นลุงสอนก็โยกให้เป้าเป้าเป้าเอ้ยเต็มถังสองข้างนะยายแกก็ ให้เย้ยให้มีโชคมีลาภเนอะให้เนื้อเย็นดังพระคงคานะคนแก่เขาก็อวยพรของเขาไปอย่างนั้นนะเนาะ ก็นี่แหละนะครับนะก็อยู่ดีมีสุขนะทีนี้ก็จริงๆก็มีสุขแต่นามสกุลแหละนะไอ้ส่วนตัวนี่ไม่ค่อยจะมีสุขเท่าไหร่หรอก <laughs> อยู่ว่างๆก็หาเรื่องมาเล่านิทานให้พ่อแม่พี่น้องฟังเห็นไหมเนี่ยอ้าวทีนี้ การบูชาพระสิวลีนั่นนะต้องทำยังไงบ้างล่ะพี่น้องนะเขาบอกว่าหนึ่งนะเขาให้บูชาด้วยน้ำผึ้งผลไม้สดดอกไม้ขาวหรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมดอกบัวทุกชนิดนี่นะครับนะดอกบัวหลวงบัวขาวบัวสัตบงกฎบัวเผื่อนบัวผันอะไรก็ได้นะครับนะอย่างละ3ดอก5ดอก7ดอกว่ากันไปนิยมเลขคี่เนาะน้ำสะอาด1แก้วนะจุดธูป3ดอกเข้านะเทียนบูชา1เล่มนะครับนะพอจุดเรียบร้อยแล้ว เคล็ดโบราณนั้นเขากล่าวไว้ว่าการถวายผลไม้สดน้ำผึ้งเนี่ยควรทำในวันพฤหัสบดีนะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะส่วนวันเสาร์เนี่ยควรถวายอาหารจากทะเลหรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว ว่าแล้วก็แกงส้มเลยเนาะไหลบัวเลยเนาะ แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับนะขอให้สำเร็จสมหวังเพื่อที่จะได้โชคได้ลาภอย่างที่เราต้องการนั่นแหละนะครับนะทีนี้ก็จะต้องทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเพราะว่าเราเนี่ยเมื่อได้ให้แล้วนะครับนะเมื่อได้ให้แล้วก็ เดี๋ยวก็จะได้เป็นผู้รับตามมาทีนี้สำหรับคาถาที่สวดบูชาขอลาภจากพระสิวลีนี่เขาบอกว่าก่อนจะสวดคาถานี่ต้องนั่ง สวดมนต์อิตินะโมตัสสะอิติปิโสภควาทำให้จิตใจมันนิ่งมันแน่วแน่เป็นสมาธิซะก่อนนะครับนะแล้วก็ค่อยนั่งสมาธิจิตใจนิ่งดีแล้วนะก็ค่อยสวดบทขอ โชคลาภจากพระสิวลีซึ่งก็แต่ละสำนักก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนะทีนี้ลุงสอนนี่ก็ จะนำสวดวันนี้นะครับเนาะนำสวดโดยเอาพระคาถาของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนะสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางซึ่งก็เป็นพระภิกษุที่ได้รับการยกย่องเชื่อถือว่าเป็นพระ สมถะสันโดษนะท่านไม่อยู่ในวัดนะท่านอยู่ในสุสานแม้แต่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะครับนะก็ยังเคยทรงเสด็จ ไม่ต้องคำว่าเสด็จนี่ไม่ต้องใช้ทรงนำหน้านะ เคยเสด็จไปนมัสการนะไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อเกษมอยู่หลายครั้งทีเดียวนะครับนะทีนี้หลวงพ่อเกษมท่านก็ได้ รจนาต้องใช้คำอย่างนี้เนาะแต่งคำประพันธ์บูชาพระสิวลีไว้นะว่ายังไงล่ะพี่น้องนะทีนี้จะท่องก็ต้องนะโมสามจบก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสามจบก่อนยกย่องพระพุทธเจ้าก่อนเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์นะของพระสิวลีอีกทีนึงก็ต้องยกย่องอาจารย์ก่อนเสร็จแล้วก็มาไหว้พระสิวลีว่า สิวลี มหาเถรังวันทามิหัง หนึ่งรอบแล้วเนาะสิวลีมหาเถรังวันทามิหังจำได้ยังพี่น้อง สิวลีมหาเถรังวันทามิหังจบสามจบแล้วนะแล้วก็มีอีกบทหนึ่งว่า มหาสิวลีเถโร มหาลาโภ โหติ มหาสิวลีเถโร ลาพังเมเททะ มหาสิวลีเถโร มหาลาโภ โหติ มหาสิวลีเถโร ลาพังเมเททะ มหาสิวลีเถโร มหาลาโภ โหติ มหาสิวลีเถโร ลาพังเมเททะ สาธุด้วยบุญด้วยกุศลที่ลุงสอนนำเรื่องพระสิวลีมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังขอให้ลุงสอนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่16กันยายนนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุพระสิวลีสาธุ เรื่องก็พระสิวลีเถระก็จบลงด้วยประการชนีพี่น้องนะครับนะ ในนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณหรือจักรยานในการรับชมรับฟังนะครับนะจะจริงเท็จแค่ไหนนั้น มันก็ แล้วแต่ตัวเราและแต่ศรัทธาความเชื่อถือนะครับนะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ